ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้ารองศาสตราจารย์นำยุทธสงธนาพิทักษ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ขอนำคณาจารย์เจ้าหน้าที่และนักศึกษา ซึ่งชุมนุมกันอยู่ณที่นี้ถวายสัตย์ปฏิญาณ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เพื่อแสดงความจงรักภักดีและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่ได้ปกเกล้าปกกระหม่อม ให้ความร่มเย็นเป็นสุขแก่พสกนิกรชาวไทย อีกทั้งทรงบันดาลให้เกิดการพัฒนาประเทศในทุกด้านตลอดมา เป็นเวลาถึงเจ็ดสิบปี แม้บัดนี้ จะเสด็จสู่สวรรคาลัยแล้ว แต่ก็ยังทรงสถิตอยู่ในใจ ของปวงประชาชาวไทยด้วยความวิปโยคอาลัย อย่างไม่มีวันลืมเลือน ณวาระนี้ ซึ่งปกติ เคยเปล่งสัจวาจาถวายพระพรชัยมงคลเสมอมา จึงขอตั้งสัตยาธิฐานถวายสัตย์ปฏิญาณเป็นเครื่องบูชา พระมหากรุณาธิคุณแทนด้วยข้อความดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้า รองศาสตราจารย์นำยุทธสงธนาพิทักษ์ จะซื่อตรงจงรักภักดี ต่อพระมหากษัตริยาธิราชเจ้า ทุกพระองค์ ในพระบรมราชจักรีวงศ์ จนกว่าชีวิตจะหาไม่ ข้าพระพุทธเจ้า จะปฏิบัติตามหน้าที่พลเมือง เคารพกฎหมาย รักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติเพื่อการพัฒนาประเทศ อย่างสมดุลและยั่งยืน ทั้งจะรวมกันปฏิรูปประเทศและสนับสนุนให้มีรัฐบาลเป็นประชาธิปไตยปกครองประเทศด้วยหลักนิติธรรมและธรรมาภิบาลเพื่อประโยชน์สุขแห่งประชาชนชาวไทย ข้าพระพุทธเจ้าจะเป็นคนดีมีคุณธรรม ร่วมกันนำพาประเทศชาติไปสู่อนาคตที่ยั่งยืน สงบสุขสันติสุข จะรู้สามัคคีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนตลอดไป ข้าพระพุทธเจ้าขอปวารณาตัวว่า จะพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อเป็นพลังที่ยั่งยืนในการพัฒนาประเทศต่อไป ข้าพระพุทธเจ้าขอถวายสัจวาจา ว่าจะประพฤติปฏิบัติตามรอยพระยุคลบาท และศาสตร์ของพระราชา ผู้ทรงธรรม น้อมนำพระราชดำรัส ดำเนินตามพระราชกรณียกิจ และเชิญพระราชคุณธรรมจรรยามาเป็นแนวทางการดำเนินชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยความเพียรอันบริสุทธิ์เพื่อสืบสานพระบรมราชปณิธานเพื่อความสุขความเจริญของปวงข้าพระพุทธเจ้า และเพื่อความมั่งคงมั่งคั่งยั่งยืนของราชอาณาจักรไทยสืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ข้าวรพุทธเจ้า
พุทธเจ้า เอามโนและศิรกา
เอามโนและศิ
โนพระภูมิบาลบุญญาดิเร เอ บรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราเพราะพระบริบาล ผล พระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขศาสตร์ขอบันดาล พระประสงค์ใด จงสลิด ดัง วังบริหารไทย ดูจะถวายชัย ชัยโย
นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จสวรรคตยังคงความโศกเศร้าเสียใจในหมู่ประสบนิกรทั่วทั่วพระราชจริยวัตรพระราชกรณียกิจและสิ่งที่พระองค์กระทำยังอยู่ในความทรงจำอยู่ในหัวใจของประสบนิกรคนไทยทุกคน ดังนั้นสิ่งที่คนไทยทุกคนจะทำเพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีและน้อมในสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณคือการทำความดีและการจะเดินรอยตามพระองค์เพื่อให้ชาติไทยวัฒนาถาวรสืบไป